หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าบาท
กะละกะ กำลังสิซื้อขาตั้งกล้อง เท่าใดนะ ราคาเท่าใดนะ
พันห้าร้อยยี่สิบห้ายังบ่รวมส่งเดะ คันรวมส่งนี่บ่เกินพัน
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า
บ่เกินพัน บ่เกินพันเจ็ด
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า กับอิหยังมันอีกนะ
บ่น่า ตัวจับ ตัวจับกล้อง
อ๋อตัวจับกล้อง อีกเท่าใด
ตัวตัวจับมือถืออีกร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าบาท เออ แล้ว แล้ว แล้วเราซื้อ สั่งซื้อบ่
แม่น ยังบ่รวมค่าส่งเดะ พันห้าร้อยยี่สิบห้า
ค่าส่งประมาณเท่าใด
บ่น่าเกินร้อยห้าสิบ ตีไปโลด
เขาสั่งเขาชั่งน้ำหนักบ่ เวลาส่ง
เอ่อ ขนาด
กับขนาดด้วย ปริมาตรกับ กับน้ำหนัก
แม่น สองอย่าง
อืม
สิแพงนำขาตั้งนี่ล่ะ เพราะว่าแนวตัวจับมัน
เออ เออ
คันตัวจับถูกสุด ไอ้พัสดุมันส่วนมากสิสามสิบห้าบาท จากร้อยสี่สิบห้าบวกสามสิบห้าก็น่าจะเป็นร้อยเจ็ดสิบแม่นบ่
เออ
ก็ตีไปโลดสองร้อยไป
เออ
ขาตั้งกล้องพันสามร้อยแปดสิบ ค่าส่งผมว่าน่าจะร้อย ร้อย ร้อยพู้นละ ร้อยซาว ร้อยห้าสิบมั้ง
อือฮึ
คันตีง่ายง่ายคันตีง่ายก็บ่เกินพันเจ็ด
พันเจ็ดเนาะ
แม่น ตีง่ายง่ายเลย
แบบ แบบคุณภาพแบบมืออาชีพเลยใช่ไหมนี่
แม่น ผมใช้
ป๊าดทิโถ
ยี่ห้อเดียวกัน
มื้อนี้เป็นมื้อเริ่มต้น <chuckles> อีกอย่างหนึ่งเด้อ
แม่น ฟอตโต้
เป็นพัฒนากะ พัฒนาการอีก อีก อีก อีกระดับหนึ่งเนาะ มีการซื้อขา สักขาตั้งกล้อง คือพยายามสิเฮ็ด พยายามสิพึ่งเจ้าของอะนะ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดคลิปยามใดก็ไปเอิ้นแต่หมู่มาถ่ายให้เนาะ
แม่น เพราะว่าคันน้าเพียรจริงจังมันก็ต้องพึ่งเจ้าของให้ได้หลายที่สุดแล้ว
คิดว่า คิดว่าน่าจะจริงจังได้นะ เพราะว่า ไอ้ความเคยชินน่ะนะ ตื่นเช้ามาเอาเตรียมตัวสอนบ่ โควิดก็น่าขอบคุณเดะ น้าเพียรนั่นได้นำตัวนี้ เพราะว่าโรงเรียนสอนให้ ให้สอนออนไลน์น่ะนะอ้น Google Meet เปิดจอปุ๊บขึ้นมา
ที่จริงน้าเพียรแบบว่าอันนี้ได้เลยเดะ แบบอัดจากมือถืออัปโหลดขึ้น YouTube ก็ได้ บ่ต้องตัดต่อเลยก็ได้ คันสิเฮ็ด
เออ เอาเลย เอาแบบสด ๆ ไม่ต้องตัดบ่
แม่น บ่ต้องตัด
อืม เอาแบบธรรมชาติโลด
แม่น บ่ต้องมานั่งตัดต่อก็ได้
เออ
บ่ หลาย หลายช่องก็เฮ็ดจั่งซี้เดะ
แม่นบ่
แม่น เขาถ่ายคุมื้อคุมื้อคุมื้อเลย มันสิมีคนมาตามเอง
เออ ถ่ายคุมื้อ คุมื้อ เดี๋ยวนี้ก็สนใจอยู่ เอ่อ อาจจะออกไปในเชิง เชิงวิชาการนำแหน่นั่นนะอ้น
เว้าไปโลด
บาดทีนี้เรา ถ้าเราเฮ็ด อืม สัพเพเหระไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวก็เรื่องนั้น เดี๋ยวก็สไตล์นั้น เดี๋ยวก็สไตล์นี้ มันเป็นหยังอยู่บ่ เดี๋ยวก็ลงสวน เดี๋ยวก็มา
แรกแรกมันเป็นอยู่ครับ
วิชาการ
แรกแรกมันเป็นอยู่
ฮะ
หลังหลังมันสิบ่เป็น
<chuckles> คือเราหา หาสไตล์เจ้าของยังบ่เห็นจั่งซี้บ่
เอ่อ ใช้คำนั้นก็ได้ แต่ว่าหลังหลังเขา เขาสิเบิ่งญ้อนน้าเพียรเป็นน้าเพียรแล้ว เขาบ่ได้เบิ่งคอนเทนต์แล้ว เขาเบิ่งคนแล้ว แรกแรกเขาสิเบิ่งคอนเทนต์ เขาเข้ามาเพราะคอนเทนต์
เออ
เพราะเนื้อหาในคลิป
เออ
แต่ว่าคันมีคนตามหลายหลายเขาบ่สนแล้วเดะคอนเทนต์ เขา เขาสนน้าเพียรผู้เดียวเดะ
อ๋อ เราเฮ็ดหยังก็ได้
แม่น เจ้า เจ้าสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของเจ้า
ขอให้เจ้า
ข้อยข้อยมาเบิ่งเจ้า
ขอให้เป็นเรา
แม่น
อืม
แต่ว่ากว่าสิฮอดตรงนั้นน่ะก็ต้อง ก็ต้องแบบว่าใช้เวลาโดนอยู่
อืม
อืม กว่า กว่าคนสิว่า คนสิมักในตัวเจ้าของประมาณนี้
อืม
หลังหลังเขา คนมาเบิ่งผมมันก็เบิ่งที่ผมเป็นผมแล้วเดะ <chuckles> ผมลงหยังไปเขาก็มีผู้เบิ่งล่ะ แต่ถามว่าคอนเทนต์กางเต็นท์มันดีบ่
เออ
มันก็ดีแหละ แต่ว่าผมก็บ่ได้กางเต็นท์ตลอดเดะล่ะ แม่นบ่ล่ะ
เออ แม่นแม่น
เออ ผมก็เอาเฮ็ดอย่างอื่นมา
มีหยังแหน่ มีรีวิวสินค้าด้วยบ่
มี หลักหลักมีสองอย่างครับ รีวิวสินค้ากับกางเต็นท์
เออ รีวิวสินค้านี่เรา เรารีวิวเพราะอยากขายสินค้าหรือว่า
อืม รีวิว
อยากให้คนเข้ามาดู
แม่น
เฉย ๆ
แม่น ที่จริงมีคนติดต่อมาอันนี้อยู่เดะ
มันสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือจะได้ขายสินค้าใช่ไหมอ้น ถ้าเราจะทำ
ก็ประมาณนั้นล่ะครับ แต่ว่าผมบ่เคยรับงานโฆษณานะ
อืม
เพราะเคย เพราะว่าเคยรับแล้วมันยาก
อ๋อ มีคนติดต่อมาคือกันบ่
แม่น
ติดต่อให้โฆษณา
มัน มันมี มันมีข้อหนึ่งห้าม เอ่อ ห้ามเฮ็ด ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผลิตภัณฑ์ดูแย่ มันมีข้อ ข้อ ข้อหนึ่ง เขาเสนอมาให้ผมเดะ ทำไงก็ได้ไม่ ไม่ให้ผลิตภัณฑ์ดูแย่ มันก็เลยขัดกับหลักการรีวิวของเรา เพราะว่าของเราดีบ่ดีเราก็บอกเลยว่าดี ดีบ่ดี อืม บ่แม่นสิมานั่งอวยสินค้าเจ้า
ไม่ให้ คือมันเป็นเหมือนพันธะผูกพันเราใช่ไหม
แม่น ก็ส่ำห้ามเจ้าเว้าดีไว้ เจ้าอย่าเว้าเสียให้ข้อย เออ
ห้าม ห้าม ห้ามพูดให้ผลิตภัณฑ์ดูแย่ หมายถึงว่า ตลอดเลยใช่ไหม ในการทุกคลิปทุกคลิปจั่งซี้บ่ เขาสิตะ ติดตามเบิ่งเราบ่
บ่ คลิปเกี่ยวกับเขาอะคลิปเดียว
อ๋อ คลิปเดียว
เขาจ้าง เขาจ้างเราคลิปเดียว
มันก็บ่ยาก บ่น่าสิยากเดะล่ะ
มันก็ส่ำเราตั๋วผู้บริโภค
<chuckles>
ถามว่าเราอยากได้เงินบ่ อยากได้อยู่ แต่ว่าศักดิ์ศรีเราก็ต้องมี
ก็บ่ บ่ตั๋วล่ะเนาะ เอาแบบความจริงอะ ของผลิตภัณฑ์เขามันก็สิดีอยู่ตั่ว
ก็ผม ผมแกะออกมาเบิ่งแล้วมันก็บ่ดีอะ พลาสติกก็ก๊อกแก๊งก๊องแก๊งก๊องแก๊งอยู่
อ๋อ ก็ให้เราบอกว่าดี
แม่น
ทั้ง ๆ ที่เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ดีตรงนี้จุดนี้
แม่น
แต่ห้ามพูด
แม่น
มันก็เลยขัดกับ ความรู้สึกของเราเนาะ
แม่น
โอ๊ย เจ้าคือสิมีคุณธรรมสูงส่ง <laughs>
ผมบ่เคยรับเดะ ซื้อเต็นท์มาผมก็ซื้อมาซื่อซื่อนี่
บ่
ผมบ่เคยรับการสนับสนุนจากไอ้เจ้าของเต็นท์เจ้าของแบรนด์อิหยังเลยบ่มี
แล้ว แล้ว แล้วมีเขาติดต่อมาบ่ เขาเห็นคลิปเรา
มีครับ มีมี
อ๋อ ร เราเอาผลิตภัณฑ์เขามา เราด ขออนุญาตไหม
ขอ บ่ครับ เขาให้เรา เราบ่ต้องขอเดะ เขาให้เราซื่อซื่อนี่ เขาขอเรตราคานำคลิปหนึ่งเจ้าคิดจักบาท
อ้าว มีแบบนี้ด้วยบ่
มี ผมก็บอกไปห้าพันคลิปหนึ่ง แล้วก็ อ่า สมมุติว่าผม ผมรับ ผมรับมาห้าพัน
เออ
ผลิตภัณฑ์ของเขาสองพันห้า
เออ
ผมก็ขอ ผมก็เอาแค่สองพันห้า แล้วก็เอาสินค้าเขามาเลย ก็รวมเป็นห้าพัน
แล้วแล้วเขาก็รู้ว่าเราจะเอามาทำ
แม่น
แบบนี้
เพราะว่าเขาติดต่อเรามาทางไอ้ YouTube แต่ก็บ่เคยรับ
โอ้ มิน่าล่ะ เว เวลาพวกเฮ็ดยูทูบเฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วก็จะขายสินค้า
แม่น แล้วแต่ช่องล่ะครับ
อืม
ช่อง ลางช่องเขาก็บ่ได้สนใจเรื่องแนวนี้ แต่ว่าแต่ว่าผมมันบ่
มันก็เฮ็ด
บ่ได้ไง
อืม
เรามันจริงใจไง บ่ดีก็คือบ่ดี
อืม
เคยรับอยู่สองเทื่อแล้วผมก็ลบคลิปถิ้มแล้วนำ
อ้าว
รู้สึกว่ามันบ่ดี
ทำไมอะ
ก็ส่ำตั๋วลูกค้า ไอ้ ตั๋วคนในช่อง
ไม่ ๆ อ้น เราเลือกเอาสินค้าที่มันดี ๆ แล้วถูกใจเราไง เราก็บ่ต้องตั๋ว
อ่า ถามว่าใช้คำนั้นได้บ่ มันก็ต้อง มันต้องหลายหลายอย่างอะครับน้าเพียร ผมบ่ได้มานั่ง มานั่งเบิ่งสินค้าตลอดนะ มันน่าเบื่อ ก็เลยตัดปัญหาเลย อีกอย่างหนึ่งเด้อ มันสิมีพวกตั๋ว ขอขอให้รีวิวสินค้า
อ้าว เออ ๆ
ขออีเมล ขอเบอร์โทร ขอที่อยู่
เออ
สุดท้ายไปแฮ็กเมลเรา
อ้าว
มี อันนั้น
มาแบบนี้อีก
แม่น อันนั้นอันตรายแรง แค่เขารู้เบอร์ เบอร์โทรกับอีเมลอะ เขาเฮ็ดหยังกับเราก็ได้แล้วเดะ
โอ้ เหรอ
แม่น ก็เลย ผมก็เลยลดความเสี่ยงไง
บ่อยากไปถึงจุดนั้นเลย
แม่น บ่อยากไปถึงจุดนั้น มีเบอร์โทรกับเมลนี่ก็เรียบร้อยเดะ
มีเบอร์โทรกับเมลเหรอ รหัสล่ะ รหัสผ่าน
รหัสนั่นล่ะเขา เดี๋ยวเขาไปแฮ็กเอาเอง
ฮ้วย
มี มีเบอร์โทรกับเมลเรา
<laughs> อ๋อ รหัสผ่านน่ะมัน hack ได้บ่
ได้ คันซั้นก็คือสิมีข่าวล่ะ แม่นบ่ล่ะ
โอ๊ยเนาะ มันมีข้อควรระวังหลายอย่างตั่วหนิ
มีครับ เยอะแยะ
ผู้ผู้เฮ็ดมาก่อนนี่ ผู้เฮ็ดมาก่อนนี่ก็จะสามารถบอกเราได้เนาะ โอ๊ย บ่ไหวเดะเว้ยแนวนี้เนาะ โดน hack ช่องมันก็ กว่ากว่าจะกู้คืนมาได้เนาะ
แม่นอยู่
กว่าจะรายงานไปแม่นบ่
แม่น ลางเทื่อมันก็กู้บ่ได้ก็มีครับ
กู้บ่ได้ก็ต้องเสียถิ้มไปเลย
เริ่มใหม่อีก
ผู้ติดตามเราหลายหลายก็หายไปเลย เขาก็เอาของเราไปบ่ ผู้ติดตามเขาก็เอาของเราไปบ่
แม่น เอาไปเบิด
โอ้ แย่เลยแบบนี้นี่ เราร้องเรียนอะไรได้ไหมแบบนี้
ร้องได้ได้อยู่ครับ แต่ว่ากู้ได้บ่บ่บ่แน่ใจ
อืม
เพราะว่ามันมีเคสกู้ได้กับกู้บ่ได้มีอยู่ครับ ส่งส่งให้
อืม
YouTube หั้นล่ะ YouTube สิกู้ให้บ่ กู้สำเร็จหรือบ่สำเร็จก็แล้วแต่แฮกเกอร์ว่ามันสิเก่งหรือบ่
อืม อืม อุ๊ย เฮ็ด YouTube นี่ก็ต้องมีข้อควรระวังหลายอย่างเนาะ
โอ้ย หลาย
นะ อ้นก็บอกน้าเพียรมันโลด มันสิไปเจอหยังแหน่ ข้อยบ่อยากเจอแล้วข้อยต้องมาแก้ภายหลัง
เอาแค่แบบว่า แค่ตีหัวปลานี่
ฮ้วย
สิเฮ็ดสิเฮ็ดปลากินนี่
เออ
เอาค้อนทุบหัวปลานี่ทารุณกรรมสัตว์
เออ
แบน
อ้าว บ่ได้
บ่ได้
โอ
เห็น้เลือดบ่ได้
เห็นเลือดก็บ่ได้อีก
แม่น ไอ้พวกไก่ เอาสมมุติว่าน้าเพียรสิเฮ็ดไก่จั่งซี้ เอาไก่มาเชือดคอเห็นเลือด ถูกติดเหลืองเดะ
<laughs>
ถามว่าลงได้บ่ได้
เออ
แต่ได้เงินบ่
ติดเหลืองแปลว่าจั่งใดอ้น
ติดเหลืองคือบ่ได้เงิน แต่ยังมีคลิปอยู่
ยังมีคลิปอยู่
แม่นแต่บ่
มันมีเหลืองมีแดง มันมีแดงบ่บัดนี้
แดงคือแบนช่องครับ
ติด ติดเหลืองนี่ยังพออภัยให้ได้ใช่ไหม
ติดติดเหลืองบ่ได้เงินครับ
บ่ได้เงิน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิคืนมาได้บัดทีนี้
ก็ลบถิ้ม
ลบทิ้ง ลบคลิปนั้นทิ้งก็จบ
แม่น
แต่ถ้าติดแดงบัดนี้ กรณีใดติดแดงบัดนี้
ติดแดงบ่ ก็ที่ผมว่ามาน่ะนั่นล่ะครับ
แล้วไม่ยอมลบอะไร
แล้วก็ไปดูดคลิปเขามาลงก็ติดแดง
อ๋อ บ่
แม่น พวกคิดคอนเทนต์บ่ได้
เออ
พวกหัวหมอไปล ดูดคลิปผู้อื่นมาลง
ไปดูดคลิปของคนอื่นมาลง แล้วคนคนนั้นเขาไปร้องเรียน
ที่จริงบ่ต้องร้องเรียนก็ได้ YouTube มันมีระบบตรวจจับ
โอ้
อ่า คลิปคล้ายกันมันรู้เลย
อืม ถ้าเราเอามาเป็นบางตอนล่ะ
แล้วแต่ว่าเจ้าของช่องสิอนุญาตบ่ มันมันสิมีเตือนอยู่ มันสิมีขึ้นเตือนไว้ว่าคลิปส่วนหนึ่งของเจ้าน่ะไปตรงกับผู้อื่น
อืม มันจะเตือนเสียก่อนแม่นบ่
มันเตือนก่อนล่ะ
โอ
แล้วแต่เจ้าของช่องว่าสิดำเนินการบ่
้
ถ้าบ่ดำเนินการก็ปล่อยถิ้มไป
อืม
ถ้าถ้าดำเนินการก็ขอให้นำออก กดขอให้นำออก
ถ้าเขาเตือนนั่นต้องระวังเลยเนาะ
แม่น
อ้าว มีอิหยังแหน่ที่ว่าติดเหลือง หนึ่งละทุบหัวปลา เห็นเลือดเห็นหยัง หรือสิอุบัติเหตุหยังจั่งซี้
แม่น
เอ่อ
ก๊อบคลิป
สอง ก๊อบคลิปคนอื่น
แม่น
สาม
อ่า
ลามกอนาจารจั่งซี้บ่
แม่น ลามกอนาจารครับ
เท่าที่น้าเพียรรู้นะ ลามกอนาจาร
แต่ว่า
มีเหล้า มีแอลกอฮอล์
ที่จริงเหล้าแอลกอฮอล์นี่มัน มันบ่ได้ผิดกฎ YouTube แต่มันผิดกฎประเทศไทย
อ๋อ มันผิดศีลธรรมของประเทศเรา
บ่ครับ
ผิดกฎ
กฎหมายประเทศไทยห้ามมีตราสัญลักษณ์แอลกอฮอล์ทุกอย่าง ถ้าถูกจับปรับเป็นแสน
ลงในคลิปเหรอ
แม่น กฎกฎประเทศเดะนี่
อ่าถ้ามันบังเอิญน่ะบังเอิญไม่ได้เล็ง
อ่า คันบังเอิญเขาก็เบิ่งที่เจตนาครับ
เกิดว่า พา พาชมอุบลนะคะ ไปก็จะเห็นโลโกเห็นหยัง
อ่าเขาก็เบิ่งเจตนาว่าเจ้าเจตนาโฆษณาบ่
ผ่านแว็บเข้าไปก็บ่น่าจะเป็นหยังเนาะ
ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าคันเจ้ากินเหล้าอยู่
เออ
เอ้อ กินกันเด้อ เห็นตราช้างชัดชัด
<laughs>
บ่ผิดกฎ YouTube แต่ผิดกฎประเทศ
อ๋อ อย่างงี้เหรอ
บุหรี่ไฟฟ้าจั่งซี้ คันเขาเอาเรื่องอะ คันเขาเอาเรื่องก็โดน เขาบ่เอาเรื่องก็บ่โดน
อืม อืม ผู้ใด ผู้ใดคอย คอยตรวจสอบเรานี่ เขาจะมีหน่วยตรวจสอบแม่นบ่
มีหน่วยตรวจสอบก็ตำรวจนั่นล่ะครับ ตำรวจไซเบอร์นั่นล่ะ
มีด้วยเหรอตำรวจไซเบอร์
มีก็พวกจับกุม
ของ ของหน่วยงานใด
ก็ตำรวจนี่ล่ะครับ แต่ว่ามันมีอีกหน่วยหนึ่งไง พวกจับออน OnlyFans น่ะเห็นอยู่ เห็นอยู่บ่
เป็น เป็นของตำรวจธรรมดานี่แม่นบ่
แม่นครับ แต่เป็นตำรวจไซเบอร์
แต่ว่า แต่ว่าเขาสิมีแผนกนี้ว่าซั้นเถาะอืม
แยก แม่นแยกออกมา แล้วแต่เขาสิเอาเรื่องบ่เท่านั้นล่ะ
มีแผนกนี้ โอ้ ตำรวจก็ทันสมัยเนาะ ต้องทันสมัยเดะแบบนี้นี่
พวกอาชญากรรมทางไซเบอร์มันหลายขึ้นเนาะ มันก็ต้องมีแหละ
อืม ค่ะท่านผู้ชมคะ อ้น ขออนุญาตเด้อ อัดคลิปเด้อนี่
อ้าว แล้วแต่ครับ
<laughs> ท่านผู้ชมก็ได้ฟังไปด้วยเนาะ ก็ได้ข้อคิด เราในฐานะที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ก็ได้สนทนากับหลานชายที่เขาทำมาแล้ว กี่ปีแล้วล่ะอ้น ห้าปีสิบปี ถึงไหม
โอ้ นับบ่ได้ครับ โดนหลาย
เยอะ เขาคือเขามีประสบการณ์มาเยอะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะนำมาเป็นข้อคิด ข้อ ข้อพึงระวังในการ ทำ YouTube นะคะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราก็ยังไม่ได้สรุปว่ามีข้อไหนบ้าง ข้อไหนบ้างนะคะ ครูหนูเพียรเองก็ต้องไปศึกษาด้วยตัวเองด้วยว่ากฎของ YouTube ก็มียังไงยังไงบ้าง ก็ดีกว่าที่ว่าไปเจอปัญหาแล้วค่อยมาแก้ภายหลังนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะกับคนที่จะเริ่มต้นในการทำ YouTube นะคะ ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย